ไซส์เล็กไซส์เล็กแต่หวานมันนะ
อ่า อ่าแต่หวานมันนะ ลุงแมนรับประกัน
ถ้าไม่หวานมันรับประกันถ้าไม่หวานมันนี่เอาพ่อค้าไปฟันได้บอกเอา
ได้อยู่ของผมผมก็ผ่าน
สวยมาก
อันนี้
น่ารักเลย
นี่ดู
ลูกเล็ก ดูใหญ่ดูเนื้อครับ
ลูกเล็กแต่พูใหญ่นะครับ พูเต็มๆเลยนะพูสวย
เอาแล้วค่อยมา
เปลือกบางโอ้โหครับผม
อ๋อ
นี่สวยมากครับ
อันนี้ร้อยหกสิบครับอันนี้ร้อยสี่
สี่ร้อยบาทยกให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับผมสี่ร้อยบาท ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะครับผมร้านป้าอุ๊กับลุงแมนนะครับผม
สามร้อยเก้าสิบนะ
โลเท่าไหร่คะ
ร้านนี้ขายดีมากนะครับ
ร้อยสี่ครับ
เดี๋ยวมาดูลุงแมนปอก
ครับลูก
ทุเรียนเทพๆกัน สวัสดีลุงแมนแล้วก็ป้าอุ๊ครับผม
ครับครับสวัสดีครับผม
ของพี่สแกนใช่ไหมครับ
ขายดีมากเลยนะครับ
ดีครับ
ปอกไม่ทันเลย
ครับผม
เนื้อ
ทางร้านก็ รับ สวัสดิการนะครับผม มีมสามสามนะฮะช่วงนี้
อ๋อไม่สะดวกเลยค่ะขายทุเรียนอยู่ยุ่งเลยค่ะ
ทุเรียนคัดเกรดอย่างดีเลยนะครับร้านนี้นะครับผม
ไม่แล้ว
สวนอำนวยสวนอานนท์นะฮะที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะฮะตอนนี้ ลูกค้าลุมนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะฮะ ลูกค้าลุม ป้าอูกับลุงแมนแล้ว
สามหกแปด ค่ะสองลูก อันนี้พอดีกินไหมคะ
ลูกนี้กี่โลครับลุงแมน
สองลูกสองลูกเท่าไหร่ไม่รู้ครับ สองลูกกิโลนะ
สามร้อยเก้าสิบ
ตอนนี้สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
อันนี้ เอาแล้วอ่ะ อันนี้พอดีกินไหมจ๊ะ
อ่าลูกค้าแย่งกันแล้วนะครับ
ไม่หนึ่งพี่เดี๋ยวรอโดนให้เขาดูให้
สองสอง
ก็โอ้โดนนะเดี๋ยว
ลูกนี้ก็เอาแล้ว
พี่รอไปนะเดี๋ยวเขา ในคิวให้เลยอ่ะ
เอามาใกล้ ออกไม่ได้นะ ออกทุเรียนพอได้เลย
เจ็ดร้อยสี่บาทค่ะ แกเหรอคะ
เท่าไหร่ปะ
เจ็ดร้อยสี่บาท
มอสามเลย
มอสามสาม
ดีเลยลูกค้าเอาสองลูกลูกเล็ก
ครับผม
เนื้อจัดเลย
ตัวนี้แก่จัดไหมครับตัวนี้
จัดเลยครับเนื้อเหลืองมาก
อืมเนื้อสวยเลยนะครับ
ลูกนี้ค่ะ
ไซส์กำลังน่ารักกำลังพอกินเลยนะ
แล้วก็แกะ
ไซส์เล็กไซส์เล็กแต่หวานมันนะ
อ่า อ่าแต่หวานมันนะ ลุงแมนรับประกัน
ถ้าไม่หวานมันเออรับประกันถ้าไม่หวานมันนี่เอาพ่อค้าไปฟันได้บอกเขา
<laughs>
ยังไม่แก่อ๋อ
รับประกันเลย
เออ ดูเนื้อลูกเล็กแต่เนื้อ
หวานมันหวานมันโอ้โหดู
อ่า
ได้อยู่สองลูกมันก็ถ่าย
เนื้อสวยมากลูกเล็กแต่เนื้อสวยมาก
โอ้โห ลูกเล็กนี่คือ
ครับผม
แต่เนื้อเขาสวยมากนะครับ ตอนนี้โลละร้อยหกสิบเนาะลุงแมนเนาะ
สิบบาทครับตอนนี้
ร้อยหกสิบนะครับ
เรียนดิบขยับขึ้นมาก
ราคาขึ้นแล้วนะ
อ่า
ช่วงนี้ที่ราคาขึ้นเนี่ยเพราะทุเรียนเริ่มจะหายากแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มจะขาดแล้วครับ
เริ่มจะขาดแล้วนะ ใครที่ที่อยากกินทุเรียนช่วงนี้ก็ ก็อาจจะกินในราคาที่สูงหน่อยนะฮะ
อืม
ครับ
คุณภาพยังเหมือนเดิมนะบอกครับ ราคาสูงแต่คุณภาพเนี่ยเหมือนเดิมครับยังอร่อยหวานมันเหมือนเดิม
โอเคพี่ไม่เป็นไรยังไม่เสร็จ
ช่างลูกนี้ให้
ได้ครับ
สองร้อยยี่สิบห้านะคะ พอสามสาม
ตลกนี้
โอ้โหสวยสวยมาก
โลแปดครับ ครับ
สุดยอดเลยครับ
พี่จะต่อตั้งเดี๋ยวขอบอกต่อมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเนื้อให้แป๊บนึงครับ
นะ
มอสามสามเท่าไหร่โล
ทุเรียนสวยๆนะครับผมต้องเป็นร้านนี้นะฮะ พิกัดตลาดนัดสะพานสี่นะครับผม
นี่ครับ มอสามสาม
ใครไม่ใครมาไม่ทันปีนี้ปีหน้ามาได้นะ รออีกหน่อย
ห้องได้แล้วครับ
พี่ใส่หู
อ่ะสองลูกนี่คือ
ยังยัง
ได้สิบภูเต็มๆเลยนะครับ
เอาลงไหมลงไหม ของพี่เสื้อสีส้ม
ดู ที่เนื้อไหนครับ
ครับผม
ลูกนี้จะตึงไปหน่อยตรงนี้
เอาพอดีกิน
จะตึงไปหน่อยครับจะแข็งไปหน่อย
ก็ครับ
กรอบนอกนุ่มในไหม
ไม่กรอบลูกนี้ลูกนี้ยัง แข็งครับหนู
แข็งเลย
แข็งโป๊กเลยกลับบ้านได้
<laughs>
ลูกนี้โป๊กเลย
เอาพอดีกินอ่ะ
กินพรุ่งนี้พอดีใช่ไหม
ลูกนี้ได้ครับ
วันนี้ยังไม่ได้นะ
ลูกนี้ก็เลยได้อยู่ นี่ก็จะผ่านไปแล้วมั้งเนี่ย ดูซิ นี่ก็จะห่ามไปหน่อย
ขึ้นตามตอนโผล่พี่
ของหนูลูก
ขึ้นตามตอนโผล่เลยรู้สึกน้องเขาขอขึ้นทุกอย่างเลยตอนนี้
นี่เหรอ
ครับผม
ได้ไหมอ่ะ
โอเคครับ
อยากได้
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนื้อก่อน ตอนนี้ตึงเยอะ นี่ก็น่าจะแข็งหนู
โอ้
แข็งแข็งเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูให้
เข้าใจแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่ค่ะ คนละลูกกันค่ะ แม่ค้าอยู่ของค้าไม่อยู่เลย
เดี๋ยวดูให้ผมจะ
จะเอาของแม่ค้าไปอีก
อยู่ประมาณ
เริ่มได้เลยครับผม
ประมาณนี้
ร้อยสิบบาท
นะ ได้ไหมลูกนี้
แกะได้เลย
เอาเป็นกรอบนอกนุ่มใน
กรอบกรอบเยอะไหม
ไม่
ไม่เยอะกำลัง
ใน อันนี้รอยขีดแล้วครับ
เท่าไหร่ผมสองร้อยสิบบาทเหรอ
อันนี้เมื่อวานมันดิบ
ต้องดูรอยใหม่
ดูรอยใหม่เลย
อ๋อเหรอ
กำลังกำลังลองจิ้มดูได้ครับเนาะกระดาษรองหน่อย
มอสามครับ
แตะปลายนิ้วเลยจิ้ม
ลูกค้าแตะ
สแกนได้ครับผม
ดูเลย
ดูได้นะครับผมแตะผ่านกระดาษเนาะ
อ่าได้ไหม
อันนี้มันเน่าไหมนะตรงนี้
ไม่เน่าไม่เน่าครับ
มันบาง อ๋อ
ได้ไหม
เอาไหมครับลูกค้า
เนื้อไม่เน่านะ มันทุเรียนเปลือกบางมัน
อันนี้ร้อยสี่
โลหก
สองห้า
เท่าไหร่
สองห้าหก
สองห้าหก
ร้อย
ลุงแมนลุงแมน
สองร้อยห้าสิบหกบาท
เหยียบไปแล้ว
ไม่เป็นไรวะ
ผมรับไม่ทันทันทีครับ
ครับผม อันไหนครับผม
ทุเรียนเปลือกบางอ่ะดูเปลือกบางเจี๊ยบเลยอ่ะ
ของนี้ร้อยสี่สิบของนู้นร้อย
เร็วอันนี้มันมันได้ขนาด
โลหกขีดเนาะลุงแมนเนาะลูกนี้
ครับผมโลหกขีดครับ
กำลังพอดีเลยนะครับ
เนื้อกำลังเนื้อกำลัง
อ่า
อันนี้สองห้า
กำลังเลย
นี่ดู
ลูกเล็กกัน
ลูกเล็กแต่ภูใหญ่นะครับ
ดูเลยดูเนื้อครับ
สแกน
ภูเต็มๆเลยนะ
เนื้อ
มอคันสาม
เปลือกบางด้วยนะเนื้อเป็นก้อนเลย
สองร้อยเท่าไหร่
สองห้าหกครับ
โลหกขีดแต่ว่าได้กี่ภูครับตัวเนี้ย
สี่นี่สี่ภู
เรียบร้อยแล้ว
สี่ภูใหญ่ๆเลยนะ
ใหญ่ๆ ครับผม
นี่โลหกขีดนะสี่ภูเลยนะครับ
เออเอาไม่เป็นไรพี่อัปเดตไปก่อนก็ได้ เสร็จพอดีเหรอพี่อัปเดตเสร็จ
ร้อยห้าสิบสี่
ดูลูกนี้ให้อีกหน่อ
นี่เลยโอ้โหสวยมากฮะลุงแมนบอกเม็ดเขาจะรีบไปไหน
อ่า เม็ดลีบจริงๆจะเม็ดลีบจริง
สโลแกนนี้ ปีหน้าดังแน่นอน
ๆดังแน่
<laughs> เม็ดรีบไม่รู้เขาจะรีบไปไหน
อ่า
ลูกไหนครับ
เม็ดลีบมาก
เข้ากันเลย
เท่ากันเลย
เออครับผม
เกาะเนื้อสิ
เอาเลยใช่ไหมครับลูกค้าสองลูกเลยนะ
นิดหน่อยไหม
ดูเนื้อ
เดี๋ยวนะขอ
ให้ให้แกดูก่อนว่ามันได้
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวลูกค้าแกะดูก่อนนะ
อันนี้อันนี้ดูลูกนี้พี่หน่อย
ดูไหนช่างกิโลหรือไง
ใช่ชั่งกิโลกี่
อ่า
ช่างกิโล
ชั่งกิโลเลยครับ
สองโลพอดี
โอเค
สองกิโล
ไม่ ดูจะกินได้เปล่า
เราจะกินได้ป่าวะเนี่ยเอาเอากินวันนี้เจ๊อู
เอาเหรอ
แฟนดูยังแมน
ตึงไปหนู ตรงนี้ตึงไป
เอาลูกเดียวก็ได้ค่ะ
นิดเดียวนะ
นั่นแหละลูกงั้นงั้นแหละพี่แมนบอกไปแล้วของเขา
รับมาเมื่อเช้าเนาะลุงแมนเนาะก็มาขายเลย
ครับผม
สุกไม่ทันโอ้โห
อันนี้เสร็จแล้ว
สุกไม่ทันครับ
ขายดีมาก <laughs> สุกไม่ทัน
ที่บ้านจันป่าเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แล้วแล้วลูกนี้มีคนเอายัง
ราคาเด็ด
ชิมครับ
มีอีกเหรอ
อ่ะลุงแมน
เอาลองลองดูลูกนั้นให้ก่อน
น่าจะสุกแล้วแหละสูงขนาดนี้
ลอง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 
เปลือกมันบางมันไอ้นี่
เปลือกบางมันแตก
เปลือกบางเม็ดลีบ
ครับ เปลือกบางเม็ดลีบเลยจ้า
ทุเรียนหมอนทองจันทบุรี
โอ้จะตึงไปหน่อยนะเจ๊
เป็นมันยังไงนะ
มันจะแข็งไปหน่อยลองเอากระดาษแปะดูครับ
เอออยาก อยากได้นิ่มๆ
เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวดูหน่อย
น่าจะ
ตอนสามร้อยสี่สิบหก
เนื้อมันจะหำหาม
เอออยากได้นิ่มๆกว่านี้
จะได้นิ่มกว่านี้
หนึ่งวันนี้ นะครับดูนี่วันนี้ให้
เจนุชเหรอ
ใช่
อืมอันนี้เนื้อมันกำลังหาม จะกรอบนอกนุ่มในได้อยู่
ตอนสามร้อยสี่สิบหกครับ นี่ยังข้างเลยเหรอ
ไม่ได้เอานั้นมาด้วย
กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยได้
อันนี้เอาเอานี้
อ่าเอาลูกนี้เลยนะ ลูกนี้กี่โลเอ่ย
สองห้าหก
ของโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
อ่าโอเค
โอเคโอเค
สองโลครึ่งเท่าไหร่เดี๋ยว
สี่ร้อยพอดีเลย
เอาเดี๋ยวให้พี่ไนท์มาสแกนด้วย
ได้ได้โอเค
สี่ร้อยบาทพอดี
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สแกนไม่ได้อยู่จริงๆนะ
เท่าไหร่รู้นี้
สี่ร้อย
<laughs> ลูกนี้สี่ร้อยบาทนะ
ง่าย
สองโลพอดีเลยนะ นี่ภูใหญ่มากครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มี เอฟ ซี คอมเมนต์มา โอ้โห โอ้โหใหญ่มากครับใหญ่มากภูสวยมากครับ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะฮะที่ไปดูในคลิปในใต้คลิปมาอิจฉาคนปลวกแดงมากเขาบอก <laughs> อิจฉาคนปลวกแดง
สแกนนะครับลูกรับลูกโครงการครับผมมีร้อยหกสิบกับร้อยสี่สิบครับหมอนทอง ตัดเอาเลยครับ อันนี้ร้อยสี่สิบอันนี้ร้อยหกสิบครับ
เอาด้านนี้จะเป็น
นี่เนื้อร้อยสี่สิบจะประมาณ
ร้อย ร้อยสี่สิบบาทนะ
นี่ในกล่อง
อ่าครับผมเนื้อเขาจะประมาณนี้นะครับร้อยสี่สิบบาท
ไป
ตัวนี้ที่คือ ปอกมาแล้วนะฮะ
มาสแกน
เรามาเล่นเกมอยู่ <laughs> จบยังเล่นจบก่อน จบแล้ว มอสศาสตร์เราชนะ คำถาม เราชนะ อ่ะ อัปเดตอีกอัปเดตไปก่อน
เอาได้ว่ารวยแล้วเออโอ้โหยังครับยัง
รวยแล้วเลิก
เอาเอาสร้อยเอาแหวนหน่อยมากำไรไม่เอาแล้วเอาสร้อยเอาแหวน
เริ่มไม่ถูกเลยด้วย
จะรวยก็งวดนี้แหละ แบบนี้โลเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบครับ ฝั่งนี้ร้อยหกสิบ น่าร้อยเจ็ดสิบอยู่ข้างๆพี่ประมาณนั้นนะครับ
เออโอเคแล้ว
ร้อยสี่สิบนะเนื้อจะประมาณอยู่ด้านข้างนะครับ
โตไม่ได้
มีกรอบนอกนุ่มในค่ะ
มีค่ะเนื้อสวย
มีครับเดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยวต้องรอคนปอกพี่
ค่อยดีก็เลยหยุดหยุดไปบ้าง ตอนนี้กำลังจะสลบ
เลือกได้เลยค่ะ
เออ
ลูกมันเล็กเฉยๆแต่เนื้อมันสวยนะ
นี่นะ
ลูกเล็กนะครับผมแต่ข้างในนี่คือ
เอาสองลูกนี้ค่ะ
ภูสวยๆแน่นๆเลยนะครับ
ขายดีจนสลบ
เต็มๆนะครับเม็ด
ไม่รออัปเดตเสร็จแล้วค่อยมาใหม่
ซื้อลูกค้าเอ้ย
ฮะ
ไม่รออัปเดตเสร็จก่อนแล้วค่อยมา
เม็ดรีบภูสวย
เขาไม่ได้เอาบัตร
เปลือกบางโอ้โหครับผม
อ๋อ
กูจะ
นี่สวยมากครับ
สวยมากเลยอ่ะจู
อันนี้ร้อยหกสิบครับ อันนี้ร้อยสี่สิบ
เนี่ยเอามาถ่าย
เออนะ
สวยมากครับสวยมาก
<laughs> ลูกของหนูใช่ไหม
ใช่
เลือกเลย
ว่ายังไม่หมดอีก
อ้าว
เอาเนื้อแบบไหนดีครับลองได้เลยครับผม
เนี่ยสองลูกเนี่ยช่างมาทีเนี่ยแกะเลย
อ่ะสองลูก
ไว้สี่สิบเนี่ย
อ่ะขีดโอ้ยอันนี้ดามแหลม
ได้เลยครับได้เลยเนื้อกำลัง
จ่ายสด
อ่าชุดนี้ สี่ร้อย บาทยกให้ เอฟ ซี ดูหน่อยครับผม สี่ร้อย บาท
สองโลเจ็ดหนู
ครับผมขอบคุณครับ
สองจุดเจ็ดร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ
โอ้โหครับผม
สองจุดเจ็ด
เอากรอบนอก ได้ทุกลูกเลย
สามเจ็ดแปดครับ
ลูกค้ามาไม่ขาดสายนะฮะ ลุงแมนปอก
สแกนหรือ
ปอกไม่ทันแล้ว
จ่ายเงิน
ครับ
ว่าจะสแกนหรือว่าจ่ายเงิน
สแกนครับผม
อ๋อสแกนค่ะ เดี๋ยวอัปเดตดู
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
รอได้
ร้อยหกห้า
ดูดูเนื้อเลยกำลังเลยนี่
ใส่กล่องละลูกเลยยังไงครับ
เนื้อสวยมาก
อ่าลองตัดลองแตะดู เนื้อเหลืองดีมากเลยครับ
ร้อยหกห้า มสามสาม
โอนะ
อ่ะ
โอเคนะ
สามเท่าไหร่นะคะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ด
วันนี้ลุงแมนกระแสฟี
เขียนเขียน
fever มาก
เอาร้อยหกห้าก่อน
ครับ
<laughs> ขายดีทุกวันนะ
ครับดีทุกวันเลยครับ
ขายดีทุกวันไม่ใช่ว่า
แฟนคลับเยอะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าวันที่ผมมาถ่ายแล้วขายดีนะครับผมขายดีทุกวันนะ
เอฟ ซี ติดตามน่าดูเลยตอนนี้
อ่าทุเรียนเขาสวยจริงครับ
อ่า
อ่า
โอเค
ทุเรียนสวยจริงนะฮะขายดีจริง
ที่ยกให้ไม่ได้ให้ดูนะ
ราคาขึ้นแล้วแต่ว่าลูกค้าก็ไม่ย่อท้อนะ
อันนี้ร้อยหกสิบ
ยังสู้นะครับ
ครับราคาขึ้นแต่ลูกค้ายังทานกันเยอะอยู่
อันนี้ร้อย
อ่าครับผม
เหมือนเดิม
โลเท่าไหร่คะ
หนึ่งนะขอเขียนราคาก่อนเดี๋ยวลืม
มีร้อยสี่สิบ อันโน้นร้อยหกค่ะ
จะได้ไม่งง
ภูใหญ่ๆเลยเนื้อสวยขนาดลูกเล็กนั่นนี่หรอ
โอ้โห ครับผมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เขียน
ได้แล้วเหรอ
สแกนหน่อยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวอันนี้ก่อนสามเจ็ดแปดอ่ะเอาคนนี้เอาพี่เขาอะ
ลูกเล็กแต่ภูไม่เล็กเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ทุเรียนลูกเล็กแต่ทรงมันได้ครับ สี่ภูห้าภูเต็มนะ
เดี๋ยวขอดูเดี๋ยว ครับผม
ใครที่สนใจอยากค้าขายทุเรียนนะดูดูวิธีปอกของลุงแมนได้นะฮะ ศึกษาในคลิปได้นะ เดี๋ยวว่าลุงแมนรับสอนนะครับ
อ๋อสอนสอนครับแต่ไม่คิดตังค์ครับสอนให้ฟรี
ไม่คิดตังค์นะ สอนให้ฟรีนะ
เออ
มาคุยกันได้เนาะ
จะ ครับคุยได้
<laughs> มาดูแล้วก็มาจดจำเอาเองนะครับผม
จะบอกจะบอกเทคนิคการการปอกให้ได้ครับ ว่ามีเทคนิคการปอก
นี่ลูก
หลายแบบ
ภูนี้แกะมานี่คือหลุดเลย
อ่าห้าภูเต็มแล้วเนี่ย
ใช้ใช้มีดเบอร์ไหนครับ
เออมีด ต้องต้องเอาแบบที่เราถนัดมือครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ร้อยหก
ที่เราถนัดมือนะ
อ่าบางคนเขาก็ใช้ใหญ่กว่านี้
สิบครับฝั่งนู้นร้อยสี่
อ่าครับผมแล้วแต่คนถนัดนะครับ
อ่าน้องแล้วแต่คนถนัด
สแกนได้ครับทุกโครงการ
สามร้อยเก้าสิบสองบาท
โอ้โหลูกค้ามาแต่ละคนนะเดินจัดทีละ สองลูกสามลูกเลยนะ
ต่อร้อยเหรอ
สามเก้าสอง
ลูกนี้ประมาณหนึ่งโลถึงไหมครับ
ลูกนี้โลกว่านะเล็กๆเนี่ยแต่โลกว่าครับ
นี่นะ ครับผม มีกี่ภูครับลูกขนาดนี้
อันนี้สี่ภูเต็มเลยนะครับ
น่าจะสี่ภูเต็มเลยนะครับถ้าลูกประมาณนี้จะประมาณสี่ภูนะ
ครับ แต่ภูใหญ่นะเนี่ย
แต่ภูใหญ่นะครับ
อ่า ตรงตรงก็ได้
อ่าทุเรียนสวยมากครับถ้าถ้ามีสี่ภูนะลูกลูกแค่ประมาณหนึ่งโลนะครับ
เล็กๆอะดูเนื้อดูดูเนื้อเล็ก
ครับผมโอ้โหครับผม
ๆอ่า
เปลือกบางมาก
บางครับตรงได้เลย
โลเท่าไหร่คะ
ลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็กแต่ส่วนเดียวกันครับ
เขาส่วนนี้เขาปล่อยแก่จัดเนี่ยทุเรียน
ครับค่อยค่อยตัดใช่ไหม
เขา เขาตัด
สแกนได้ครับทุกโครงการ
เขาลงลงที่เขาส่งจีนนะเขาชอบแบบนี้ไม่เอาเนื้อแก่จัดมาก
ครับครับ โอ้เนื้อแก่จัดค่อยค่อยตัดนะ
อ่าแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
ครับครับว่าอยู่ครับมีคนมาคอมเมนต์เขาบอกตรงคนที่ที่เขาที่เขาตัดมาเนี่ยเขาบอกแก่จัดเลยเขาบอกคนที่เขาดูทุเรียนเป็นนะ
อ่า ใช่ใช่ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม สองลูกนะครับ
สองลูก สองลูกจัดไปเลยเล็กๆแต่เนื้อคุณภาพครับแก้ว
ไหนอัดคิวไหนต่อไปพวก คิวไหน
ลุงแมนบอก ไม่สวยไม่ต้องเอาไป
อ้าว
เอาให้ถูกใจเอาให้โดนใจนะฮะ
นี่นะเพราะเนื้อ เนี่ยนี่นะ ร้อยแปด เสียงหลวมนะ ได้ไหม
มันมีรอยขีดเลย
เนี่ยได้เลย
อ๋อนี่
เอาหมด
น่าได้นะ
ขอบคุณมากครับ
แสงดู
ร้อยแปดสิบบาท
แข็งไปอ่ะ
แข่งครับกำลังดี รถเจ็ด
โอ้โหรถเจ็บ
สองเจ็ดสองเจ็ดสองนะ บอกเลยป่ะครับหนูบอกเลยเนาะ
เลยกิน
ขีดเหรอ
บอกเลย
อ๋อ
บอกเลยครับ
ได้ได้ได้ ร้อยหกสิบบาทจ้ะ
โลร้อยหกสิบบาทครับ ตอนนั้นร้อยสี่สิบนะลูกค้า
อัปเดตก่อนก็ได้พี่ อัปเดตก่อนอัปเดตก่อนเลย เสร็จพอดีไม่กี่เสร็จพอดีอัปเดตเลย อันนี้ร้อยหกสิบครับอันนี้ร้อยสี่สิบ
นี่นะครับผม
รถยาย
ปอกสองคนนะยังจะปอกไม่ขายไม่ทันนะครับ
สองเจ็ดสอง เขียนราคาไว้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
มสาม
วันนี้ต้องมีลูกมือมารับสแกนโดยเฉพาะเลยนะ
ครับ อย่างงั้นไม่ทันแล้วสองวัน
โห
ไม่ทันงั้นไม่ทัน
ติดแล้วเนี่ย
เออ ซื้อทุเรียนซื้อทุเรียนกับเมียอยู่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้โหปูเดี๋ยวขอดูภูนี้ภูนี้หน่อยโอ้โหสวยมาก
เออเอาเอาแบบสำเร็จไปกินเลยดีกว่าง่ายดี
ใหญ่อลังการงานสร้าง
โอ้โหครับผม
เดี๋ยวไปหา ฮะเจ้าตัวเดี๋ยวคอยออกคอยคอยออกกับแก้ม คอยอยู่ตลาดพอดี
เออลูกเล็กก็เนื้อเยอะ
เนี่ยว่าไป
ร้อยแปดสิบนะป้าโอ๊
เอาไม่เอา
อะไรจะขายดีขนาดนี้ครับผม
ได้แล้วพอแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เรียน
ลุงแมนบอกไม่รวยให้รู้ไป
เออเออ
แต่แต่สู้สวนไม่ได้นะ
ฮะ
จะจะจะสู้เจ้าของสวนไม่ได้นะ
เออสู้เจ้าของสวนไม่ได้เหรอ
เออ
สแกนได้ครับผมร้อยสี่สิบ
ถ้าใครอยากค้าขายทุเรียนอยากรวยเหมือนลุงแมนก็โทรมาคุยกับลุงแมนได้นะค้าขายยังไง
ได้ได้ครับ
โอ้ได้สวยเลย
เดี๋ยวจะมีวิธีสอน
แล้วแบบ
อยากเป็นเท่าแก่
ของของผมเท่าไหร่ครับ
สองเจ็ดสองครับผม มอพันสอง
อ่า
ครับต้องได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้จ้ะ
ที่โอน
ใช่ครับ
นี่ครับผม
ครับ
ทำไมรูปมันหายเออโอนแล้วครับ
สวยครับผม
เข้ายังครับ
เข้าแล้วครับผม
ครับผมเข้าแล้วครับ
ครับผม
ลูกค้าโอ้โหมาเยอะมากๆเลย
เข้าช้าแต่เข้านะ
เลือกมาลูกไหนครับผม
ขายดีมากครับท่านผู้ชมนะครับ
ฝั่งนี้ร้อยสี่สิบครับ เอากี่โลครับพี่
อ่าปากเพราะเนาะ
ไอ้พี่ดูก่อน
อ่าลุงแมนกับป้าอูขอบคุณนะครับผม
ครับสวัสดีครับผมโชคดีครับผม
ครับผม โอ้โหครับผมลูกค้ามาไม่ขาดสายนะครับผมวันนี้ สุดยอดมากนะฮะ ร้านนี้ผมก็จะมาเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมที่ตลาดนัดสะพานสี่ขายทุกวันนะครับ